สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวไทยบ้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สำหรับวันนี้ นะฮะก็มี ข่าวสารมาแจ้งให้ทราบนะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศเกี่ยวกับสภาพอากาศวันนี้นะฮะจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลอ้างอิงจากข่าวสดออนไลน์นะครับ ก็เตือน สี่สิบเก้า จังหวัด ฝนถล่มหนักอีกระลอกนะครับระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ อ่ะมาฟังกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง ช่วงนี้สภาพอากาศนะครับ ในวันอาทิตย์ วันนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าสภาพอากาศ มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ลักษณะเช่นนี้นะฮะก็จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกและก็ ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่นะครับขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนที่ตกสะสมด้วยซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็ เกิดน้ำป่าไหลหลากได้นะฮะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัด พังงาขึ้นมานะครับมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง สาม เมตรนะครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยแล้วก็เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะฮะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะฮะกับมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬขอนแก่นเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคาม ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญ อำนาจเจริญนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษและก็สุรินทร์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระบุรี ขออภัยครับ สระแก้ว จันทบุรี และตราดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิ สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงด้วย แล้วก็ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองก็มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะฮะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็จะเป็นจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร นะครับ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ บริเวณ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และก็อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะ นั่นคือสภาพอากาศตั้งแต่ หกนาฬิกาถึงวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งต้องดูว่าคืนนี้จะมาอีกรอบไหมนะครับ ฝนฟ้าคะนองยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องฝนฟ้าคะนองก็ก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องโควิดก็ยังไงก็ ป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับเพื่อคนที่เรารักนะครับสวมแมสใส่หน้ากากอนามัยไว้ด้วยนะครับก่อนออกไปไหนมาไหนพบปะเพื่อนฝูงหรือผู้คน แต่ถ้าจะให้ดีก็อย่าพยายามออกไปนะครับถ้าไม่จำเป็น โอเค นั่นก็คือสภาพอากาศ วันนี้นะครับ จากเรื่องเล่าข่าวไทยบ้านข้อมูลอ้างอิงจากข่าวสดออนไลน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับสวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้านะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ผมก็จะพยายามอัปเดต นะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ให้ได้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังเพื่อเอ่อ เพื่อรับรู้ร่วมกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ร่วมกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ